วันนี้หมอมีภารกิจเข้าไปที่โรงพยาบาลช้าง เพื่อไปรักษาพี่ช้างป่วย และต้อนรับน้องๆหนูๆตัวน้อย ที่เข้ามาเยี่ยมชมปางช้างด้วยค่ะ
ยังรักอีกไหมคะ
นี่พอมาถึงคนไข้ก็รออยู่ในซองรักษาแล้วนะคะ คนไข้เชือกนี้เป็นแผลฝีฝีแตกที่บริเวณข้อเท้าด้านหลัง แผลอยู่ด้านในนะคะ หมอก็เลยต้องลอดใต้ท้องช้าง เพื่อเข้าไปทำแผลแบบนี้เลยค่ะ อ่า ตอนนี้น้องๆเด็กๆจากโรงเรียนก็มาถึงปางช้างแล้วค่ะ ก็เลยโบกมือทักทายน้องๆสักหน่อย การลอดท้องช้างทำแผลแบบนี้ จะต้องระมัดระวังแล้วก็อยู่ในความปลอดภัยมากๆค่ะ เพราะช้างอาจจะใช้ขาเตะ หรือว่านั่งทับหมอได้ถ้าเขารู้สึกเจ็บ ซึ่งหมอเองก็ต้องคอยระวังตัวอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ แผลของพี่ช้างวันนี้ค่อนข้างดีนะคะ หนองก็มีน้อยมากแล้ว ทำให้การล้างแผลไม่ยากเหมือนแต่ก่อนค่ะ เมื่อล้างแผลเสร็จหมอก็จะฉีดยาฆ่าเชื้อให้ด้วย เพื่อให้แผลหายไวขึ้น หลายคนถามว่าฉีดยาช้างยากไหม ก็ดูจากกล้ามแขนหมอที่ขึ้นเลยแล้วกันนะคะ ใช้แรงเยอะสุดๆเลย หลังจากนั้นเราก็จะมีภารกิจลงไปดูพี่ช้างป่วยเชือกอื่นๆ ที่อยู่ในบริเวณปางค่ะ แล้วเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เราพบเจอช้างนอนอืดจมน้ำอยู่สองเชือกค่ะ อ๋อ ไม่ได้นอนอืดยังลืมตาอยู่นะหมอ นี่คือคุณป้าทองกวาวกับคุณป้าแวนด้าค่ะ ชอบมานอนแช่น้ำตรงนี้เป็นประจำแหละ ที่ประจำเขาเลย ทุกครั้งที่ได้ลงเล่นน้ำคือฟินมากค่ะ เย็นสบายชื่นใจ คุณป้าทองกวาวมีแผลเหมือนโดนไม้บาดนะคะ บริเวณเท้าด้านหลัง หมอก็เลยก้มไปดู เดี๋ยวจะขึ้นไปล้างแผลอีกทีหนึ่งที่โรงพยาบาลค่ะ นี่ขับมาเรื่อยๆนะคะ เราก็เจอเด็กๆกำลังดูช้างกันอยู่เลย ช้างป่วยอีกเชือกวันนี้ชื่อคุณป้าจันเจ้าค่ะ มีอาการท้องอืดปวดท้องเป็นตอนเช้าค่ะ แต่ว่าพี่สัตวบาลเนี่ยให้ทานยาไปแล้ว โชคดีที่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วค่ะ น้องๆเข้ามาอ้อนขอถ่ายรูปกันเต็มเลยนะคะ เด็กๆยุคนี้มีความกล้าแสดงออกแล้วก็อยากรู้อยากเห็นมากๆค่ะ มีคำถามถามหมอเต็มไปหมด ตอนนี้เด็กๆก็ขึ้นมาพักทานน้ำทานขนม ในพื้นที่ในโซนต้อนรับนะคะ พี่เจ้าหน้าที่ก็เลยให้หมอเนี่ยมาทักทายเด็กๆสักหน่อย
ขอเสียงปรบมือ ต้อนรับหมอโบค่ะ นางฟ้าของเด็กๆเด็กๆรู้จักกันหมดเลย
น้องๆกลุ่มนี้มีประมาณร้อยกว่าคนนะคะ เป็นน้องๆชั้นป สอง พอได้พูดคุยกับเด็กๆเนี่ยก็รู้เลยค่ะ ว่าเด็กสมัยเนี้ยกล้าแสดงออกมากๆ ไม่มีเขินไม่มีอายเลย เวลาถามอะไรก็แย่งกันตอบเป็นแถวเลยค่ะ ซึ่งก่อนที่น้องๆจะกลับกันนะคะ ก็เลยขอคุณครูถ่ายรูปกับหมอสักหน่อย น้องๆหลายคนดีใจมากเข้ามากอด แถมบางคนเนี่ยมาให้ของขวัญด้วยนะ ลืมบอกไปเลยค่ะ ปางช้างที่หมออยู่ ชื่อปางช้างภูเก็ต Elephant Sanctuary นะคะ อยู่ในตำบลป่าคอกจังหวัดภูเก็ต หากอยากเจอกันก็สามารถติดต่อไปที่ปางช้างได้เลย ได้ทั้งสนุกและก็ได้ความรู้ด้วย ไว้เจอกันใหม่นะเด็กๆ เมื่อส่งเด็กๆกลับโรงเรียนเรียบร้อยนะคะ หมอก็มาทำแผลให้คุณป้าทองกวาวก่อนเลยค่ะ คุณป้าทองกวาวป่วยเชือกเดียว แต่พกเพื่อนมาด้วยเหรอเนี่ย สองเชือกเนี้ยเขาตัวติดกันค่ะ ขาดกันไม่ได้ หมอเตรียมพวกอุปกรณ์ทำแผลนะคะ แล้วก็ลอดเข้าไปทำแผลใต้ท้องเหมือนเดิมค่ะ แผลบริเวณเท้าหลังด้านในนะคะ พอเขี่ยออกมาพบว่าแผลมีหนองแล้วค่ะ แล้วก็มีเลือดปนติดออกมาด้วย ดูจังหวะนี้นะคะ คุณป้ายกเท้าเกือบเตะหมอแน่ คือเขาไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายเรานะคะ แต่เขาอาจจะเจ็บก็เลยขยับเท้าหนีค่ะ กำลังใจก็ดีมาก มีเพื่อนมาเฝ้าตลอด หมอก็ทำแผลแล้วก็ใส่ยาให้เรียบร้อยนะคะ แผลไม่ได้ลึกมากประมาณหนึ่งหัวไม้สำลีก้าน อีกไม่นานก็น่าจะหายแล้วค่ะ ที่นี่คือโรงพยาบาลช้างที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ มีซองรักษาทั้งหมดสองซอง มีอ่างแช่เท้าให้กับช้าง แล้วก็มีคอกช้างป่วยสองคอกค่ะ รวมถึงมีสระน้ำบำบัดด้วยอยู่ฝั่งนู้น ไว้ว่างๆเนี่ยหมอจะมาพาชมนะคะ ที่นี่เปิดให้เข้าชมได้นะคะ สามารถติดต่อไปที่ปางช้างได้เลย ถ้าหมอไม่ติดภารกิจข้างนอก ก็จะมาสิงอยู่ที่นี่เป็นประจำเลยค่ะ